อ่ะมาครับต่อรุ่น R3 ครับ ของ race วันนี้นะครับ ในรายการ holeshot on Tour นะครับสนามโคราชเซอร์กิตครับ 6 ตุลาคม 67 หรือ 2024 นะครับผม
รุ่นต่อไปนะครับ NSF 100 U13 นำรถมาเลย โค้งเป็นวัน
warm up lap ไปแล้วนะครับ
ครับ
ที่ 1 สตาร์ทที่ 1 เจชีนะครับ แล้วก็มิสเตอร์เพียวของเรา แล้วก็ซามูเอลนะครับ แล้วก็เป็นน้องภูมินะครับ แล้วก็เป็นโจอี้นะครับ แล้วก็เป็นน้องโคราชเบอร์ 97 ครับ แล้วก็ไอเบียร์นะครับ แล้วก็เบอร์ 9 ข้างหลังครับ แล้วก็พี่เบนซ์นะครับกำลังเข้า grid พี่เบนซ์ออกหลังเลยครับ แล้วก็คันน้องชมพูนะครับผม มาดูกันครับผมโค้งแรกใครจะอยู่ใครจะ เบียร์ขยับแต่ไหนดีๆครับ ตรงนี้ดีครับ ดีมากครับดี ดีครับดีไป เสียจังหวะยึกไปนิดนึงนะครับเลยเสียตำแหน่งคืนให้ครับไม่เป็นไรครับ
โอ้โหพี่พยายามจะมาแก้มือในรุ่นนี้นะครับ
เกาะตามหลังภูมิถือว่าไม่เสียหายนะครับผม
ตามอยู่อันดับที่ 2นะครับผม
เกาะตามหลังน้องภูมิที่ 4ไม่เสียหายครับ มีโอกาสลุ้นนะครับ ขึ้นมิสเตอร์เพียวได้ก็สบายใจ
และผู้นำอันดับหนึ่งของเราตอนนี้ สกุลเทพนาเบอร์กินเรื่อยเปื่อยเลสซิ่งทีม
เบียร์เบียดขึ้นมาแล้วครับจากที่ 3 ได้ช่องนะครับ คอมนอกครับ ได้ไหม
เกิดอะไรขึ้นชุลมุนกันอยู่5คันตอนนี้มีโค้งเดียวและเข้าสู่โค้งเดียวมา5
แซงเจชิได้จะสบายนะครับ เจชิขี่ดีนะครับรอบนี้สามารถบังลายได้ครับเบียร์ต้องรีบขึ้นนะครับผมตอนนี้มีเจชิอยู่ข้างหนึ่งที่ 1ครับแซมมัวที่ 2ครับ
โอ้โหอันดับ 1 ถึง 7นะครับผมตอนนี้ก็กลุ่มกันอยู่อย่างเหนียวแน่นเหมือนทากาวเอาไว้
เบียร์ที่ 3 ครับ ลายกว้างแล้วลายกว้างแล้ว
มาด้วยกันไปด้วยกันขับเดียวกัน
เบียร์เลือกคอมนอกไปครับแล้วก็ตัดลายในครับ
โอ้
มาแล้ว
โดโลโก้ถูกเปลี่ยนทั้งด้านในและด้านนอกจากอันดับ2หล่นไปอยู่อันดับที่4
ต้องขึ้นเจชีให้ได้นะครับ ชมพูสอนมาแล้ว
โอ้
โหดร้ายเหลือเกิน
โอ้โห เป็นการเหวี่ยงกันที่แบบ
เบียร์ต้องรีบหาขึ้นพื้นที่นะครับผม ขึ้นได้แล้ว
ยังไม่แน่ครับยังไม่แน่เกมยังไม่จบโค้งยังมีอีกหลายโค้งนะครับ กลับเข้ามาสู่ทางตรงอีกหนึ่งครั้ง สำหรับรุ่นนี้นะครับผมขอเรียนเชิญน้ำไข่สารแดงอันดับที่2นะครับผมเป็นผู้มอบรางวัล ตอนนี้
เบียร์กับภูมิมีพื้นที่วิ่งแล้วครับผม
อันดับเปลี่ยนแปลง รอบสนาม
ต้องมาลุ้นเหลี่ยมกันแล้วครับเพราะว่าขี่เหมือนกันโดยมีตัวแปรนี่คันที่3และที่4ติดมาครับไม่ห่าง
โอ้โห1 2 3 4
โอ
โอ้ย
้ นิดเดียว
ไม่ถึงนะครับผม
นิดเดียวนะครับเมื่อกี้นี่ ภูมิเอาอยู่ครับภูมิเอาอยู่ ไหลเร็วกว่านะครับแต่ลายตัดมันเข้ามาแล้วนะครับ ตัวแปรคือสีชมพูนะครับรถแรงแล้วมาแรงมากครับจากที่4ขึ้นมาที่2เลยครับผม เบียร์เราจะรักษาตำแหน่งได้อยู่หรือเปล่า ต้องเอาให้อยู่นะครับ รอบสุดท้ายต้องเอาให้อยู่นะ
โอ้โหเปลี่ยนไปอันดับที่9แต่ตรงสีนวลพูดกับทีมโอช็อปมาสเตอร์แคมป์ของกัน
โดนค้ำแล้ว
อันดับนี้กำลังถูกเบียดด้านใน อันดับเปลี่ยนแปลงอีกหนึ่งครั้ง
เบียร์พลาดนะครับเสียจังหวะ
เปลี่ยนไปแล้วใน
ในรอบสุดท้ายนะครับ
รอบ และกำลังจะเข้าสู่กับรอบสุดท้ายจะเป็นใครกันแน่ จะเป็นใครกันแน่
เบียร์พลาดอีกนะครับผม รถมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
จูเนียร์ตอนนี้จูเนียร์มาอยู่อันดับ 2นะครับ
จากที่ 1มาเป็นที่3ในครึ่งรอบสุดท้ายนะครับ
จูเนียร์ไล่มาอยู่อันดับ 2กลับขึ้นมาได้อีกหนึ่งครั้งก็ต้องมี เป็นนะครับผมยศวันฉลาดคลาสสิกเลสซิ่งทีมไปโกต้าประกาศ
รถมีปัญหาในรอบสุดท้ายนะครับ จบที่4ไปนะครับ ถือว่ารักษาแรงกิ้งได้ดีนะฮะ มาแรงมากสีชมพู ภูมิก็รักษาได้ดีคือที่3นะครับเบียร์มา รอบสุดท้ายนะครับขึ้นรอบท้ายมาเสียที่โค้ง U1 ครับเปิดให้เขาเข้าไปได้นะครับก็
SSF นะครับผมขอให้ติดตามนั่งรถมาในอุโมงค์เวลานี้นะครับผม
เรียบร้อยเลยจ้ะ หลังจากนั้นก็โดนลากไป
โอ้โหเป็น
โอเคโอ้โหเร้าใจมาก
ที่มันระทึกใจครับผม
ในที่4ครับไม่เป็นไร
ใจแทบคอแทบไม่ทัน
ก็ถือว่าในการทำงานในรอบแรก2รอบแรก3และ4ดีมากนะครับ 5รอบก็ยังดีอยู่
อะไรอ่ะอันดับเปลี่ยนใน
แต่รถน่าจะมีอาการนะครับ
รอบคืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวไปดูรุ่นต่อไปครับพักสักครู่นะจ๊ะในรุ่น R3 ครับเลส2วันนี้ครับจบไปด้วยดีไม่มีอุบัติเหตุ
โอ้โหจูเนียร์นะครับผมต้องขอชมเชยเลยวันนี้
เกือบจะมีนะครับเกือบจะมี